ครับพี่น้องถือเย็นครับนี่ มวนลมอมเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวบ้านผมเฮ็ดเมนู สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดโฟมเด้อครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับนี่เป็นหนองน้ำประปาครับ ไปครับเดี๋ยวผมพายามเบิ่งครับนี่เป็ดจะได้ครับหลังแรกครับนี่ โอ้ลำเลยครับนี่ แม่นปลาหยังครับนี่ ยังดึงยุบยุบยุบอยู่โอ้หมานนี่พี่น้องปลาคอครับนี่ ปลาช่อนปลาช่อนหมานแล้วครับนี่ โอ้ตะเกียวคักครับนี่ นี่ครับปลาคอน้อยครับอ้วนครับนี่ แต่ว่ากินเลิกขนาดกินเลิกครับหมานนะครับพี่น้อง ไอ้น้อเบียดบาด ลมครับพี่น้องเรานี่ เงียบจริงๆครับหลังนี่ บ่หมานครับหลังนี่ ไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะย่างยากเนี่ยครับ จังใดหลังนี่ จังลากเข้าป่าอยู่ โอ้เสียดพี่น้องปะต้องครับเนี่ย ตายเกเรครับเนี่ย หวดใส่คือเก่าครับ ครับผม อาจจะย่างยากเด้อครับมันโลมแห้งครับหลอน หล่อนเหยื่อหมดครับผม หล่อนเหยื่อหมดครับนะ เมื่อวานนี่ก็ได้แน่อยู่ครับแต่ว่ามันถ่ายบ่ค่อยได้ครับ เป็นประชาสัมพันธ์ครับเปิดเครื่องเสียงก็หลายครับ ปลาแนวใดดึงแล่นเข้าป่าเข้าดง โอ้หล่อนเหยื่อหมดครับ ปลาแนวใดเนาะครับเหรียญเหยื่อคักเลยครับ เงียบเลยครับมานี่ อุ่นครับพี่น้อง ลากไปเกี่ยวอยู่ฟังครับ โอ้นี่ครับ ปลากระตรบครับ นี่ครับ หมานอยู่พี่น้อง ปลากระตอบครับนี่ กินเลิกครับพี่น้อง ปลาหมูนี่มันกลืนเลยครับ ไปเรื่อยๆครับผม จะได้หลัง หล่อนเหยื่อครับ เกลี้ยงตับครับ เหยื่อบ่มีเหลือติดเบ็ดเลยครับ ปลาเป้าหลายครับนี่ เล่นแต่เหยื่อครับ เงียบเลยพี่น้อง ปลาเป้าหลายครับนี่ หล่อนเหยื่อหมด เงียบเลยครับผม เนี่ย ปลาแนวใด เล่นเหยื่อจนหล่อนหมด อาสายัณหลายวะ แหนกินเหยื่อหมดเลย เห็นปลาสองสามตัว เอ้ย เงียบเหงามื้อนี้ ปลาหลาดปลาหยังก็บ่เห็นลำเลยมื้อนี้ ปลาเป่ามันก็หลายแห้งนำฮะ เล่นเหยื่อหมดนะ
โอ้วันหลังแรกก็มาฟังที่นี่แหละ เด็กว่าล่ะจะดินดูแม่ดินแห้งแม่
ครับ
ทั่วอยู่แบบเรื่องมันอันนี้คือมันนี่มันก็ดิน ดูแท้
มัน
สมหุ่นสมหำขึ้นผมก็ได้มาให้ที่กัน
<laughs>
สีแม่ฟาดก็คุณเว้ยวันนี้
ฝนทางสตึกเขาว่า
พูดแล้วมันไฟมันดับ
ไฟดับจน บ่แม่นสิ5-6 ทุ่ม
ประมาณ5-6 ทุ่มอยู่ฮะ6 ทุ่ม
ประมาณ6 ทุ่มแล้วไฟมาเมื่อคืนโอ้นอนฮ้อนว่าซั่น
ผมเหลือมองนาฬิกา
เอ้ย เงียบเหงาแล้วมันเห็นปลา3 ตัวน่ะ แล่นเฟื่อนยามใส่
แค่แม่มันออกมาแล้วไปกันไหลของมัน
ว่านคือจังไข่เหนียอยู่
นิดหน่อยสิขาไม่ต้องเพื่อนมันมา ไม่พ่ายมาพ่ายไง
ว่าจะมันเล่นบนไหนบูมันโยนถิ่ม
กินไม่ได้บ่อย ไม่ได้น้อยขึ้น
ครับ
บอกว่าพ่ายดีตัวเหนียวไว้อยู่เงี้ยมีไหนมาพ่ายกันหรอก อันนึงก็พัก เอาเขียว เอาเหี้ยล่ำนี่ถิ่มลงหุ้นซ้าย หายกัน โอดมาหมด พญายขี้เหี้ยเขาออกเขาออก น้ำคุณมันว่ะ เอาเหี้ยก็ลงสระว่ะมันด่าเขาเนี่ยแล้วมันนั่น มาบ่ขี้เหี้ยน้ำคุณ
ใส่ละ ยังจบบ่หนึ่ง เงียบพูด ออก จากป่าบ่ได้สำนะ มันเน่าเซี่ยวเลยบ่
นี่ขวดมันมองทั้งพระท่านมันบ่ถือว่าล่ะ
ครับ มัน
ขวดย้อนลงย้อนลง
บ่กินดอกหากจอกมันหอดดินหมด
แรงด้วยหาดสองหลายโพด
ป้าเข้าไปบ่ได้ แล้วมันตื่นไปอยู่ทาคุ้ยหมดแล้ว เอ้ย บ่มีเหยื่อเหลือค่าหน่วยเบ็ดพอหน่วยเนาะ บ่มีก็บ่มีพูดมานี่ เงียบเลย บ่ลำให้เลยครับมื้อนี้ มันอาจจะลึงบ่ครับ แต่ว่ามันก็กว้างคือว่าล่ะครับ หม่องมันอยู่บ่อึดบ่อยากครับพุ่นทางป่าจอกครับ แต่ส่วนมากมันก็สิอยู่ทางพุ่นล่ะครับ มันเป็นป่าเหนียครับป่ากัว เอ้ย บ่เห็นหยังเลยครับ หล่อนเหยื่อ เงียบกิ๊บเลยครับ บ่มีเหยื่อเหลือครับหล่อนแกกแทรกครับ ย่างมาตั้งไกลครับนี่โอ้ย กำลังเห็นปลากระตอบตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้กินบ่เลิกครับนี่ ตะหลอนเหยื่อครับ ปลาเป่ามันหลายเด้อพี่น้อง เหยียบเหยื่อตะเวียนแน่นี่เกลี้ยงครับ มันเห็นกินหมดครับ นี่ก็หล่อนเหยื่อครับนี่ บ่ได้รุ่นเลยครับมัน คืนนี้มันล่มนะครับนี่โฟมตอมหากันหมดเลยครับผมบ่ได้เกี่ยวไว้ครับนี่ ผมเสียบโยนไว้โยนไว้เลยครับ มันก็ปิ้วหากันหมด เบิ่งครับ ครับพี่น้องถือ เย็นครับนี่ ม้วนลมอมเลยครับนี่ เกี่ยวจนว่าอันนี้ครับนี่จุโฟมเลยครับ อดบ่ได้หรอกครับ เงียบเลยครับผมโอ้ยมันนี่แย่เลยครับนี่ ได้อยู่ดอกครับปนหนึ่งครับนี่ เหยียบป้าหยังพี่น้อง ป้ากระตบแน่นอนครับผม รึด เหงื่อหล่นหมดครับ โอ้ ครับน้ำอยู่ครับนี่ เกียเลียนครับจะป้าแนวใดโอ้ปลาขะแยงครับ นี่ ครับ ปลาขะแยงหน่อยครับ ผมจะไปอยู่เรือเขาฟังครับ กินลึกเลยครับพี่น้อง จะหวดใส่เลยครับ เหือก็หัวครับนี่ ผมจะไปสมขี้ครับเหือลุงครับ จะหลอนเหงื่อครับนี่ ปลากินน้ำก็บ่ทัน หลังสุดท้ายพี่น้อง เบ็ดขาดครับนี่ เหลือแต่ โฟมกับเสือกครับนี่ ผมจะเอาไปย่าไม้เด้อพี่น้องสิเอาลงซี่ครับ ครับสำหรับเช้านี้ได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องปลาสี่หาตัวครับ มื้อแลงผมจะไปทางไหนบุครับนี่ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่ครับนี่พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ